อย่างการใส่ยูเรีย 4600 ในช่วงก่อนข้าวที่จะตั้งท้องเงี้ยฮะ มันช่วยในเรื่องของการกระทุ้งรวงให้มันยาวขึ้นไหม
มีส่วน
มีส่วนใช่ไหมฮะ
แต่คุณต้องมีฟอสฟอรัสคาอยู่นะ
อืม
ถ้าคุณไม่มีฟอสฟอรัสคาอยู่คุณใส่ยูเรียไปนี่เฟือใบเลยนะ ขึ้นต้นหมดเลยนะ ต้องดูด้วย งั้นข้าวเรางามอยู่แล้วเนาะสมมติว่าข้าวเรางามอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่ยูเรีย
ถ้าดูสีใบแล้วอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานยูเรียก็ไม่ต้องใส่
ใช่ใช่ถ้า ไม่จำเป็นเลย นะแต่ทุกวันนี้เราไม่ได้ดูเนาะ ก็คือเราเอาที่เคยทำเข้าว่า ถึงเวลาต้องใส่ก็ต้องใส่ ส่วนจะใส่แล้วเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
แล้วมันจริงหรือเปล่าฮะต้นข้าวที่มันต้นมันไม่สูงมากเนี่ยแต่เวลาออกรวงอะมันจะออกรวงยาวเลย ต่างจากต้นข้าวที่มันสูง เวลามันออกรวงมันออกรวงสั้น
มีผลแต่ไม่ได้เสมอไปมันขึ้นอยู่กับพันธุ์ด้วย
มีผล อืม
แต่ถ้าเป็นพันธุ์เดียวกันเนี่ยใช่มีผล เพราะว่าไอ้ข้าวที่สูงเนี่ยมันได้รับไนโตรเจนเยอะ
มันก็จะไปเลี้ยง
มันจะเฟือใบ
ใบเยอะ อืม
งั้นรวงมันก็ จะออกน้อยสั้นแล้วก็เม็ดจะลีบด้วย
อืม
ไม่มีน้ำหนัก
ถ้าช่วงที่มัน เม็ดข้าวมันเป็นน้ำนมเงี้ย การที่เราจะให้มันเหลืองเร็วหรือว่าสุกเร็วเนี่ยเราต้องใส่ตัวท้ายสุกใช่ไหมฮะ
มันมีหลายวิธีเนาะการงดน้ำก็จะทำให้ แก่เร็ว เนาะ
การงดน้ำคือบางทีอาจจะปล่อยให้ดิน
ดินแห้งเลยก็
แห้งไปเลยใช่ไหมฮะ
จะทำให้แก่เร็ว การสุกแก่ของพืชเนี่ยมันจะมีอยู่4สาเหตุเนาะ1คือครบอายุ ครบอายุมันก็แก่เนาะ2ใส่ปุ๋ยเคมีตัวท้ายสูตร3อากาศวิกฤต เช่นร้อนจัดหรือหนาวจัด4ทำให้มันเครียด
ที่อาจจะอดน้ำ
เช่น อดน้ำ
อืม
ทำให้มันเกิดบาดแผล อย่างเงี้ยมันก็จะแก่เร็ว นั้นมันอยู่ที่ว่าเราทำอะไรได้